ครับสวัสดีครับวันนี้จะนำวัดพระวัดเกตนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ มาทดสอบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทั้ง น้ำขมิ้นแม่เหล็กน้ำยานะครับ เพื่อทดสอบดูการ
สุดท้าย
ทดสอบขมิ้นนี้ผมไม่ได้ทดสอบหาความเป็นพระแท้พระเก๊นะครับ
ใช่ไหม แล้วมันเป็น
แต่การทดสอบเนี่ยเราต้องการจะหาว่าปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ย
หาโคตรยากเลย
นะครับมีการเปลี่ยนสภาพหรือเสื่อมสภาพไปหรือยังนั่นเองนะครับ
อ่าใช่
คือวิธีการหาคือหาความเป็นด่างนะครับที่อยู่ในเนื้อปูนเนี่ยได้จางหายไปหรือยังนะครับเพราะปกติแล้วเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับเมื่อเจอขมิ้นจะต้องแดงนะครับตามหลักต้องแดงนะครับ
แล้วเราก็เจอแล้วแม่มีเราเจอ quest
แต่ทีนี้ถ้าเนื้อปูนเปลือกหอยที่พระสมเด็จเนี่ยนะครับถ้าโดนขมิ้นเราไม่แดงเนี่ยก็คือมี2กรณีนะครับก็คือ 1กรณีที่1นะครับ
หนึ่ง ก็ได้ละ
พระองค์นี้ไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเนื้อปูนยิปซัมนะครับ
ใช่ปะ
แล้วขมิ้นก็เลยไม่แดงนะครับกับ2อีกกรณีหนึ่งคือพระองค์นี้ถ้าเป็นปูนเปลือกหอย นะครับ ก็คือปูนเปลือกหอยเนี่ยความเป็นด่างของเนื้อปูนเนี่ยได้เปลี่ยนสภาพไปแล้ว
อ่า วะหมื่นหนึ่งอันวะ
การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับเปลี่ยนสภาพก็คือลดความเป็นด่างนั่นเองนะครับก็คือการเปลี่ยนจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์นั่นเองนะครับ
โอ้
เนื้อปูนเปลือกหอยก็จะลดความเป็นด่างลงนะครับ
โคตร
เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับเนี่ยครับแม่พิมพ์อันนี้ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวชมด้านหลังก่อน มีรอยนิ้วมือป่ะนะครับมีรอยนิ้วมือ
เออ ticket มีจำกัดไหม
นะครับ
ตังค์ราคาสูงสุดที่มันจำกัด
ครับ
คือตอนนี้มันขึ้นไป2 ล้าน
เดี๋ยวเราทดสอบ
แตกแล้ว
น้ำขมิ้นเสร็จแล้วเราก็จะทดสอบน้ำยาด้วยนะครับคือการทดสอบน้ำยาเนี่ยข้อดีก็คือเราจะช่วยดูว่าอันนี้ใช่ปูนเปลือกหอยไหมนะครับเป็นการรีเช็คนั่นเองว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับเนื้อปูนเปลือกหอยใช่หรือไม่นะครับ
ใช่ คือ ticket อะเราซื้อมา
เลยลองทดสอบน้ำขมิ้นดูก่อนนะครับ
เพิ่งเอามา คือซื้อมาแล้วซื้อซื้อมาแล้วซื้อเพิ่งมีอยู่แค่เนี้ย อืมร้านนั่นแหละ อ๋อ คือ เออ ticket อะ เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะ10อันได้อัน10 ticket สองอัน
ครับจากการนี้นี่เราลอง ขูดนะครับเบาๆไม่ต้องแรงมากก็คือพอประมาณนะฮะเพื่อจะให้ผงปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับเข้ามาผสมกับน้ำขมิ้นนั่นเองนะครับ เมื่อถ้าเกิดในผงปูนเปลือกหอยนี่มีความเป็นด่างอยู่นะครับ
แล้วเก็บอะไร
ก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำขมิ้นเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นสีนะครับ
เนี่ย
จะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณความเป็นด่างนั่นเองนะครับถ้าเนื้อปูนใหม่ๆเนี่ย
ร้อย สั่งก็อันละร้อย
นะครับความเป็นด่างมีมากเนี่ยก็จะแดงเลยฮะแดงแป๊ดเลยครับแต่ถ้าเนื้อปูนเก่านะครับก็ความเป็นด่างก็จะลดลงนะอาจจะออกส้มๆบ้างนะครับทั้งการเสื่อมสภาพเนี่ย
การกำ
นะครับมันเริ่มต้นจากผิวนอกเข้าสู่ผิวในนั่นเองนะครับ นะครับ
เออว่า
เริ่มต้นจากผิวนอกก็สู่ผิวในนะครับไม่แน่นะครับเกิดหักพักมาครึ่งหนึ่งหักพระเนี่ยนะครับมาครึ่งหนึ่งนะครับด้านในอาจออกส้มๆก็ได้นะครับด้านในผิวด้านในนะครับ แต่นี้เราทดสอบผิวด้านนอกนะครับเพราะการเสื่อมสภาพเริ่มจากด้านนอกเข้าสู่ด้านใน ลักษณะอย่างนี้นะครับพระลักษณะอย่างนี้ก็บ่งบอกอายุ ของพระได้ระดับหนึ่งนะครับว่าพระองค์นี้นะครับเนื้อปูเปลือกหอยเนี่ยนะครับ เริ่มเปลี่ยนสภาพแล้วจากผิวนอกเข้าสู่ผิวในนั่นเองนะครับ
เออต้องไฮโซต้องไฮโซ
ดูนะฮะขมิ้นไม่ทำริยานะครับเนี่ยครับก็เป็นรอยขูดอยู่นะรอยขูดเอาเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับ เข้ามาผสมกับขมิ้นนะครับ เดี๋ยวสังเกตเวลาเช็ดนะฮะจะไม่มีอะไรติดอยู่นะครับ ถ้าออกส้มก็เหมือนกันนะพระที่ขมิ้นออกส้มเนี่ยเวลาเราเช็ดเนี่ยถ้าเป็นเนื้อปูนเก่าเนี่ยครับจะผิวพระนี่จะไม่ติดสีเลยนะจะไม่มีสีติดเลยนะครับ
กูคืออ๋อ ได้แล้วได้แล้ว มันจะเหนียวติดอยู่ตรงไหนนะรองเท้าอ่ะ
ครับนี่เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับลองดูนะครับนะครับ ก็สวยงามนะครับแม่พิมพ์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์ที่สวยงามนะครับ นี่ลองดูเนื้อ
ของซอฟอ่ะ
นะครับลองดูเนื้อพระนะครับ นี่ฮะเนื้อพระปูนปลาข่อยที่เสื่อมสภาพนะครับ
เออมันมี
ลักษณะเนื้อนะครับ
นอกจากฟิลอะ แค่ตีมอน
นี่เนื้อไม่ได้ขาวจั๊วนะออกเหลืองๆเทาๆนะครับในกล้องอาจจะดูแบบขาวนะครับแต่ว่าไม่ได้ขาว
ตกแมปแล้วอ่ะ ไม่มีตัวตบแล้ว
นะครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่ฮะ
นะใจเย็นนะ
นี่ฮะ ปูนปลาข่อยนะครับดูแล้วฮะดูความก้อนนะครับ
ด้วย
ความก้อนของเนื้อพระ
กินกำดอกไปมึงต้องทำลายมันหรือว่า
สภาพนะครับนะครับ ความก้อนของเนื้อพระนะครับ
ไรเดอร์
เนี่ยฮะปูนปลาข่อยที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับดูลักษณะนะครับคล้ายๆเหมือนกับลาวาที่เป็นคลื่นนะฮะเป็นการรวมตัว
ไรเดอร์คืออะไร
นะครับองค์นี้จะไม่ค่อยไม่เห็นมวลสารนะครับ
แค่ไม่ได้ใช้ร่มแค่ไม่ได้เล่นร่ม
นี่ฮะ ดูนะครับดูนะฮะดูความเก่านะครับนี่คือความเก่าของเนื้อนะครับ โอเคนะครับ
อืม ได้เหรอ
ครับ นี่ฮะ เป็นวัดเกตอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับแท้เก๊ผมไม่ทราบนะครับแต่นี่คือเอาพระเท่าที่พระที่ตัวเองมีนะครับเอามาทดลองให้ชมแล้วกันนะครับแล้วก็พิจารณากันเองนะครับ
เปลี่ยน
ขึ้นอยู่กับความรู้แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ผมก็เอาพระมาทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับ พระที่ผมเช่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระที่ผ่านแสง black light แล้วนะครับก็คือ ส่องแล้วเนี่ยจะออกแสงสะท้อนของเนื้อปูนปลาข่อยที่เป็นแร่แคลไซต์เนี่ยนะครับคือการเปลี่ยนสภาพเนื้อปูนเนี่ยที่ผิวเนี่ย จะเวลาเราส่องแสง UV นะครับดูแสง black light นะครับจะให้แสงเขามาแกมเขียวนะครับ เนี่ยพระลักษณะนี้ผมก็จะเช่าลักษณะนี้นะครับเพื่อคือต้องเสี่ยงเช่าอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเจอพระอบมาเนี่ยก็ให้แสงสว่างคล้ายๆกันฮะออกแกมเขียวเหมือนกันแล้วแต่ว่าสว่างกว่านะครับ แต่ถ้าเราพิจารณา ผิวพระนะครับถ้าเป็นพระอบนะครับบางทีเนี่ยผิวพระนี่จะเป็นรอยไหม้นะรอยไหม้ด้านบนเนี่ยด้าน
ไปตั้งอะไรไปตั้งอะไรไปตั้งอะไร
ส่วนที่สูงนะครับส่วนสูงๆเนี่ยจะมีรอยไหม้นะครับรอยไหม้นะครับพระลักษณะนี้ก็จะแยกแยะพอได้นะครับระดับหนึ่ง นะครับพอเสี่ยงเช่ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาทดสอบน้ำยานะครับ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
น้ำยาเป็นฟองใหญ่ไหมนะครับก็คือเป็นแร่แคลไซต์หรือเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะครับต้องการจะทราบแค่นั้นเองนะครับ เพื่อเป็นการ recheck อีกทีจริงๆดูด้วยสายตาเราก็พอจะรู้แล้วครับว่าเป็นปูนเปลือกหอยหรือเป็นปูนยิปซัมนะครับ แต่เอามาเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับดูว่าการเปลี่ยนสภาพเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วก็มาทดสอบขมิ้นนะครับหาความเปลี่ยนสภาพนะครับมันอาจจะบ่งบอกยุคได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับการใช้ขมิ้นเนี่ยนะครับ คือความเก่าที่ทำให้ลูกปูนเปลือกหอยนะครับเสื่อมสภาพแล้วก็ลดความเป็นด่างไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ
มัน
แต่ไม่ได้หาพระเก๊พระแท้นะครับหาว่าโอกาสที่ปูนเปลือกหอยของพระองค์นี้นะครับ
ไม่เหนื่อย มันไม่มีวันเหนื่อย
จะมี ระยะเวลาความเก่าเนี่ยระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่ง
ไม่ใช่ quest สุดท้ายว่ะ
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ
ไอ้นี่
ลงกล้อง 1000x นะครับส่งรูปให้ดูแล้วก็ลงรูปให้ดูนะครับแล้วก็จะลงน้ำยานะครับแล้วก็ทดสอบด้วย
เบอรี่เมบีโซ
แม่เหล็กนะครับ ให้ชมนะครับ
โซแมรี่
ครับโอเคครับ
โอเค มีท่อเราก็กด เอาจริงคือถ้าเราไม่ใช้เราอาจจะได้ไปแล้วก็ได้ อืม ไป ไปซื้อซาซีมาเล่นดิ